ก็เหมือนกันค่ะพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์หลายคนบอกคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อันนี้เรื่องจริงแต่บอกเลยว่าของหายแล้วไม่ได้คืนเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงนับไปนับมาหลักล้านบาทคุณผู้ชม
ค่ะ ยังไง อืม เฮ้ยทำไมขนาดนั้นน่ะ
สร้อยคอพี่บิณฑ์ที่ไปช่วยน้ำท่วมแล้วหายอ่ะ
เออๆอา
นี่ไปถามมาตอนแรกแกไม่กล้าบอกนี่เป็นล้านเพิ่งรู้คุณผู้ชมค่ะแล้วบอกเลยว่าก่อนจะไปพูดเรื่องน่าตกใจพูดมาเรื่องดีๆก่อนนี่แกมาอย่างกับซานตาคลอสเมื่อวานนี้คุณผู้ชมขานะหอบกระเช้ามาหาพี่แจ๊กกะรีนของเราค่ะแวะมาเยี่ยมพวกเราหอบกระเช้ามาขอบคุณบันเทิงไทยรัฐ
โอ้โฮ อา อาๆ ๆ อา อา ๆ ๆ
นำเสนอข่าวดีๆของทีมกู้ภัยมาตลอดปีเลยนะ
ค่ะ
แล้วพี่บิณฑ์แกเนี่ยคุณผู้ชมทำหน้าที่จิตอาสาได้สุดยอดขึ้นเหนือก็ไปล่องใต้ก็มีช่วยเหลือชาวบ้านทุกภูมิภาคทุกสถานการณ์ค่ะสมฉายาเขา
อา เออ
นักบุญติดดินนี่นี่ติดน้ำด้วยเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยคุณผู้ชม
อา ตัวจริงนะ จริง
แต่ว่าเหตุการณ์ที่อย่างที่บอกไปว่าพี่บิณฑ์เนี่ยเออทำดีแค่ไหนบางทีมันเหตุการณ์นะคุณผู้ชมมันไม่รู้จะเกิดขึ้นมันก็เกิดอ่ะเออเรื่องแบบ
อืม อา
เขาบอกว่าอะไรมันอาจจะเป็นแบบเรื่องบังเอิญเออนะน้ำตาตกค่ะเรื่องที่แกไปช่วยน้ำท่วมภาคใต้ครั้งล่าสุดแล้วสร้อยคอที่แกใส่ติดตัวมาตลอดสิบปีเนี่ย
เออ เออ
หล่นหายไปกับน้ำพี่บิณฑ์ก็ต้องโพสต์ตามหาแต่จนแล้วจนรอดคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่เจอและพี่บิณฑ์เองก็พยายามมองในแง่บวกแล้วกันของมันหายก็หายไป
เออ ค่ะ เออ ค่ะ
ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ใหญ่ส่งท้ายปีแล้วใหญ่มากจริงๆดีกว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวเข้าโรงพยาบาลพี่บิณฑ์เขาพยายามคิดแบบนี้นะ
จริง เออ ๆ ๆ
แต่ที่เราอึ้งคือมูลค่าของสร้อยพระเส้นนั้นคุณผู้ชมสร้อยทองคำอ่ะคุณผู้ชม
เออ ๆ
บอกกับเราว่าถ้านับรวมกับผ้าหลายองค์เดี๋ยวบอกให้ก่อนสร้อยพี่บิณฑ์เนี่ยห้าบาท
โอ้โฮ
ตอนนี้บาททองละสี่หมื่นนะคุณผู้ชมคูณไป
ก็คูณห้าเข้าไป
ประมาณสองแสนอันนี้จำนวนสร้อยนะราคาสร้อย
อา แล้วมีพระอีก สามองค์
พระอีกหลายองค์คุณผู้ชมรวมๆกันแล้วพี่บิณฑ์บอกหลักล้านค่ะ
อ้อ โอ้โฮ
ถ้ารวมทั้งพระแล้วเนี่ยมันก็เป็นล้านนะนะ หลักล้านนะมันก็เป็นหลักล้านแต่ไม่เป็นไรครับ ชีวิตเรามีมากมามีค่ามากกว่าละ หลักล้านไม่เจอไม่เจอสร้อยนี่ไม่เป็นไรผมก็ถือว่า มันเราก็คิดในแง่แง่บวกว่าโอเคถ้าสร้อยไม่หายเนี่ย ตัวเราอาจจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็เหมือนว่าฟาดเคราะห์ ให้ของรักของเราเนี่ยหายไปซะตัวเรายังอยู่เอเสียดายเพราะของพวกนี้พี่ไม่ยึดติดอะไรอยู่แล้วทั้งสร้อยทั้งอะไรพระก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้ยึดติดกับสิ่งตรงนั้นเพราะว่าตัวเราดีเนี่ยไม่จำเป็นหรอก ต้องไปห้อยพระห้อยอะไรถ้าตัวเราดีนะที่เรามีพระมีอะไรเหมือนกับว่าเป็นกำลังใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเออเรามีสิ่งนี้แต่จริงแล้วถ้าไม่มีถามว่าเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรถ้าเราทำตัวดี
พี่บิณฑ์คิดบวกมากคุณผู้ชมถามว่าของหายเสียดายไหมเสียดายตรงที่เป็นพระแต่ว่าพระเนี่ยหลายคนเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุ้มครองแต่พี่บิณฑ์บอกว่าอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่มีพระถามว่าเป็นไรไหมก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเชื่อว่าไอ้ความดีที่เราทำเนี่ยมันจะคุ้มครองตัวเราโอ้โหสุดยอดปรบมือ
จริง สุดยอด สมฉายานักบุญติดดินตัวจริงนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนที่เหตุการณ์สร้อยหายเนี่ยเกิดขึ้นตอนไปช่วยน้ำท่วมนะ
อืม ใช่ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ